สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเตรียมเครื่องมือนะครับ ในการเรียนผ่าน Video Conference นะครับ กับทาง โค้ดโมบาย ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนักเรียนควรจะมีหน้าจอ สอง หน้าจอ หน้าจอหนึ่งเอาไว้ทำเวิร์กช็อปนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เราเอง ส่วนอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ จะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือเป็นจอต่อแยกต่างหากก็ได้ครับ เอาไว้สำหรับดูนะครับ อาจารย์เขียนโค้ดให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้ในการสนทนากับอาจารย์ด้วย ในกรณีนี้ผมใช้เป็นมือถือ Android ครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Zoom ก่อน โดยการไปที่ Google Play ครับ จากนั้นนะครับ search คำว่า Zoom ครับ เราเจอโปรแกรมที่ชื่อว่า Zoom Cloud Meetings นะครับ ทำการติดตั้งนะครับ ในการติดตั้งมันจะขอทำการเขาเรียกว่าอนุญาตนะครับ สิทธิ์ต่างๆ เรากดอนุญาตไป ในกรณีนี้ผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ให้ทำการไปที่ Google Chrome ครับ ก็คือเปิดเบราว์เซอร์นะครับ โปรแกรมนี้รองรับทั้ง Android และ iOS นะครับ แล้วทำการไปที่เว็บไซต์ codemobiles dot com ครับ เข้า Google Chrome แล้วก็ไปเว็บไซต์ จะสังเกตเห็นว่าเราจะมีลิงก์ลิงก์หนึ่งครับ ที่ชื่อว่าทดลองเรียนผ่าน Video Conference นะครับ ให้กดเจ้าตัวลิงก์นี้ครับ มันจะเป็นการสั่งเปิดโปรแกรม Zoom เพื่อใช้ในการเริ่มสนทนากับอาจารย์นะครับ จากนั้นจะเริ่มทำการ Connect ซึ่งในกรณีนี้นะครับนักเรียนอาจจะต้องมีการนัดแนะกับอาจารย์ก่อน เพื่อเริ่มทำการทดสอบระบบนะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำการลงทะเบียนเรียนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้นักเรียนมาเตรียมนะครับ เตรียมตัวเช็คระบบก่อนว่าโอเค ระบบใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อนักเรียนเข้ามาในระบบก็จะเห็นอาจารย์นะครับอ่าแล้วก็อาจารย์ก็จะสอนพิมพ์ให้ดูนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่านะครับ นี่คือหน้าจอ แล้วก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหน้าจอมือถือมันจะดูได้ไหมนะครับ เราสามารถซูม Source code ได้ครับ และทางอาจารย์เองก็สามารถซูมได้ ในกรณีนี้อาจารย์สามารถที่จะสนทนานะครับ พูดกับนักเรียนได้เลย แล้วนักเรียนก็สามารถพูดโต้ตอบกับอาจารย์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ไว้นะครับอ่าซึ่งอยากให้นักเรียนลองจริงลองลองจริงๆมากกว่า ในกรณีนี้นักเรียนนะครับ ควรจะต้องเตรียมนะครับหูฟังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีหูฟัง เราใช้เป็นลักษณะ speaker แล้วก็ไมค์ของมือถือเนี่ยนะครับ หรือไมค์ของเครื่องคอมพิวเตอร์โดยตรง มันจะเกิดสภาวะเขาเรียกเสียงมัน echo นะครับ ให้เตรียมหูฟังไว้จะดีกว่านะครับ ก็นี่คือภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามมายังทางเว็บไซต์ codemobiles dot com ได้นะครับ สวัสดีครับ